สวัสดีครับ สวัสดีผู้สูงอายุที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 17 มกราคม 69 ครับ แจ้งข่าวผู้สูงอายุครับ ปัจจุบันนะครับผู้สูงอายุหลายท่านก็เล่นโทรศัพท์มือถือนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือ เล่นสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ แน่นอนครับในสื่อสังคมออนไลน์ก็จะมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาและก็หลอกลวงผู้สูงอายุได้ วันนี้แจ้งข่าวให้ผู้สูงอายุทราบครับ โดยนำข้อมูลข่าวจากสสส.มาเล่าให้ฟังครับ สสส.ก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ วันนี้วันที่ 17 มกราคม 2569 โพสต์ข่าวว่า 4 คาถาผู้สูงวัย รู้ทันสื่อ หยุดคิดถามธรรม 4 คาถานี้เพื่อรู้ทันสื่อ หยุดคิดถามธรรมคืออะไรจะมีประโยชน์ยังไง เชิญชมและเชิญฟังรายละเอียดครับ คาถานะครับ หยุดก็คืออยู่ในสังคมออนไลน์นะครับ ไม่ว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ถ้ามีการติดต่อเรามานะครับ อาจจะมีมิจฉาชีพ หยุดก็คืออย่าด่วนเชื่อ อย่าด่วนซื้อระวังถูกหลอก อันนี้หยุดก่อนนะ หยุดก็คืออย่าเชื่อไว อย่ารีบซื้อระวังถูกหลอก อันนี้หยุดคิดครับ ต่อไปคิด ก็วิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย นึกถึงผลกระทบ ในการที่มีการติดต่อเรามาจากใครก็แล้วแต่นะครับ คิดวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียก่อนนะครับ นึกถึงผลกระทบด้วย ต่อไปถามครับ ถามก็คือการหาข้อมูลเพิ่มเติม อย่าเชื่อสื่อแหล่งเดียวนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมจากหลายแห่งถามลูกถามหลานถามคนที่เขารู้ก็ได้นะครับ อันนี้ถามนะครับ ต่อไปทำครับ ปฏิบัติตาม3ข้อด้านบน ใจเย็นๆค่อยตัดสินใจนะครับ ก็คือคาถาหยุดคิดถามทำนะครับ ถ้าใครปฏิบัติได้ก็จะหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในแพลตฟอร์มต่างๆ ในสื่อออนไลน์นะครับ ผู้สูงอายุสามารถดาวน์โหลดเกมตัวช่วยรู้ทันสื่อได้นะครับ ถ้าใครใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเกมตัวช่วยรู้ทันสื่อได้จาก Google Play นะครับ หรือ Play Store นะครับ แต่ถ้าใครใช้โทรศัพท์ระบบ iOS นะครับ ก็ดาวน์โหลดจาก App Store กดเข้าไปใน App Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า STASS นะครับ กดเข้าไป Google Play นะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android ก็ค้นหาแอป ค้นหาเกม STAAS ก็มันเป็นเกมสำหรับช่วยผู้สูงอายุให้รู้ทันสื่อต่างๆได้นะครับ อันนี้ สำนักงาน กองทุนสร้างเสริมสุขภาพนะครับก็สานพลัง มหาวิทยาลัยมหิดลภาคีเครือข่ายช่วยสังคมผู้สูงวัยรับมือกับ fake news ข่าวปลอมต่างๆและป้องกันมิจฉาชีพหลอกลวงผู้สูงอายุผ่านสื่อชนิดต่างๆเพื่อสุขภาวะที่ดีนะครับที่มาของข้อมูลนี้ก็คือโครงการผู้สูงอายุไม่เสพสื่ออย่างสุ่มเสี่ยงโดยรองศาสตราจารย์ดร.นันทิยา ดวงภูมิเมธสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเป็นข้อมูลนี้นะครับซึ่ง กองทุนสสสนำมาโพสต์ข่าวก็นำมาบอกมากล่าวผู้สูงอายุค่ำคืนวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ